กันเขาเป็นคนหนึ่งเลยเขาเป็นคนมีระเบียบวินัยในพ่อเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายจุดโฟกัสมันไม่ใช่แค่ชีวิตคู่แล้วอะค่ะมันก็คือมีลูกที่ขึ้นมาแล้วก็ทำให้เขาได้แบบมองโฟกัสใหม่ เขามีความเป็นห่วงสูงเพราะว่าเขารู้ตัวเลยว่าถ้าเขารักอะไรแล้วอ่ะเขาจะทุ่มเทมากๆกลายเป็นผู้ชายที่ติดลูกติดบ้านมากกว่าติดภรรยาค่ะโลกมันเปลี่ยนไปมากค่าเทอมก็แพงมากค่ะเราก็มามองหน้ากันแล้วเราก็บอกว่าแบบ เราไม่มีทางรู้เลยว่าคนที่เรารักหรือคนข้างตัว จะเกิดอะไรขึ้น
หลายๆคนก็ชมพี่กันว่าเป็นสามีแห่งชาติเปย์คุณภรรยาเก่งมากดูแลเก่งมาก
อันนี้ก็ต้องบอกว่า จริงๆเรื่องจริง <laughs> ก็คือก็ชื่นชมนะคะก็คือจริงๆกันเขาเป็นคนหนึ่งเลยเขาเป็นคนมีระเบียบวินัยในตัวเองอยู่แล้วแล้วเขาก็เป็นคนเสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่ก่อนแต่งงานจนหลังแต่งงานอะไรเงี้ยพอมีลูกจุดโฟกัสมันไม่ใช่แค่ชีวิตคู่แล้วอะค่ะมันก็คือมีลูกที่ขึ้นมาแล้วก็ทำให้เขาได้แบบมองโฟกัสใหม่มุมมองความรักเราก็จะเปลี่ยนไปแบบใหม่ไม่ใช่แบบว่าหวานแหววสองคนแล้วเราก็จะไปโฟกัสที่ลูกมากกว่าเพราะฉะนั้นคือพอมีลูกขึ้นมาเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเมื่อก่อนถ้าใครย้อนไปดูสัมภาษณ์เนี่ยจะรู้เลยว่าการบอกว่าการไม่อยากมีลูกเพราะเขากังวลเพราะว่า สถานการณ์หรือสังคมปัจจุบันมันแบบโลกมันหมุนเร็วมากๆเขามีความเป็นห่วงสูงเพราะว่าเขารู้ตัวเลยว่าถ้าเขารักอะไรแล้วอ่ะเขาจะทุ่มเทมากๆและเขาจะเป็นห่วงมากนี่คือเป็นจุดสำคัญที่เขาตั้งใจว่าไม่อยากมีลูกแต่พอเราคุยกันตกลงกันมีลูกปุ๊บเนี่ยก็คือความคิดเปลี่ยนโลกเปลี่ยนกลายเป็นผู้ชายที่ติดลูกติดบ้านมากกว่าติดภรรยาค่ะพุ่งตรง จริงๆอันนี้จริงๆ
อันนี้ปิดอู่ที่สองคนหรือว่ายังมีแผนมีอีกไหมคะ
อันนี้ก็บอกตรงๆว่าคุยกันว่าอยากมีสองคนเนี่ยกำลังพอดีแล้วจังหวะสวรรค์ <laughs> แบบจัดเรียงให้แล้วว่ามีลูกผู้ชายแล้วก็มีลูกสาวว่ามันครบมากๆแล้วแต่ถามว่าจริงๆแล้วพลอยชอบมีลูกเพราะรู้สึกว่าการตั้งท้องทุกอย่าง element ทุกอย่างตั้งแต่การรู้ว่าตัวเองมีท้องเนี่ย เรามีความสุขทุกขณะจนมีลูกเราก็รู้สึกว่าเรามีความสุขมากเลยกับการเห็นเขาเจริญเติบโตจริงๆคุยกันว่าอยากจะมี 3-4 คนอะไรอย่างเงี้ยด้วยซ้ำแต่ว่าด้วยความที่สมัยนี้โลกมันเปลี่ยนไปมากค่าเทอมก็แพงมากค่ะ
ค่ะ
<laughs> ก็เลยคุยกันว่าเอา2คนก่อนแต่ก็ต้องบอกว่าก็ไม่ได้ปิดนะ <laughs> แต่ก็ยังไม่ได้เปิดขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขออนุญาตถามถึงความรู้สึกของพี่กันหน่อยค่ะอย่างช่วงที่ผ่านมาหลายๆคนก็เป็นห่วงเพราะเขาก็เป็นห่วง
โอเค ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
อันนี้ต้องปรับโหมดละ <laughs> คือจริงๆต้องบอกว่าทุกคนก็ช็อกมากๆส่วนตัวกันเองเนี่ยเขาก็ จริงๆถ้าดูในวงการเนี่ยเขาจะสนิทกับเพื่อนในวงการไม่ได้เยอะมากนะคะเพราะว่าเขาก็เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวประมาณนึง ส่วนอ๋อมเนี่ยก็คือถือว่าเป็นเพื่อนที่ในวงการที่สนิทมาตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ โตมาด้วยกันดังมาด้วยกันพร้อมๆกันอะไรเงี้ยก็คือค่อนข้างจะผูกพันกันมากๆบางทีด้วยสถานภาพการแต่งงานหรืออะไรมีลูกอาจจะไม่ได้แบบไปแฮงเอาท์ด้วยกันบ่อยๆเหมือนเมื่อก่อนแต่เขาก็ยังคุยกันอยู่เสมอๆรวมถึงในช่วงระยะเวลาที่อ๋อมเขาป่วยนะคะก็มีการไปมาหาสู่แล้วก็คุยกัน มากขึ้นกว่าปกติเพราะเรารู้แล้วว่าเขาป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ถามว่ากันเขาเศร้าไหมคือระยะเวลาระหว่างทางที่ รักษาค่ะเขาก็มีการอัปเดตกับเพื่อนเขาเสมอๆจน ถามว่าทำใจมาแล้วไหมก็ทำใจแต่มันคงทำใจไม่ได้หรอกค่ะแต่ก็เสียใจแล้วก็เศร้า มากๆพอสมควรแต่ว่าด้วยความเป็นผู้ชายเขาคงไม่ได้ร้องไห้โฮออกมาแต่ว่า จากการที่พลอยเห็นแล้วก็เขาบางทีเขาก็ไปนั่งซึมอยู่คนเดียวหรือการที่เขาโพสต์รูปเพื่อนตลอดเวลาคือก็เห็นว่าแบบเขาคิดถึงช่วงเวลาดีๆที่มีกับเพื่อนคนนี้เสมอ เราทุกคนเองก็ไม่มีทางรู้เหมือนกันว่าระหว่างวันพรุ่งนี้กับชาติหน้าอะไรจะเกิดก่อนเพราะฉะนั้นก็ สิ่งที่เกิดมันก็ทำให้เรากลับมาตระหนักมากขึ้นค่ะเราก็มามองหน้ากันแล้วเราก็บอกว่าแบบ เราไม่มีทางรู้เลยว่าคนที่เรารักหรือคนข้างตัว จะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่า ทุกวันมันมีอะไรเกิดขึ้นมาทั้งโรคภัยไข้เจ็บรวมถึง แล้วแต่อุบัติเหตุอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นมันทำให้เรากลับมารักตัวเองมากขึ้นรักคนรอบข้างมากขึ้นใส่ใจมากขึ้นก็ถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรามองหน้ากันแล้วก็แบบพยายามแบบต้องให้กำลังใจกันแล้วก็บอกรักกันทุกวันนะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA และแฟนเพจ Facebook Top DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top DARA กันด้วยนะคะ